กำลังจะเดินลงถ้ำนะคะ จะกิ้งไหม กิ้งกระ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 ลงถ้ำ หนทางยังอีกยาวไกล กำลังจะลงถ้ำ
มีหลังคาด้วยเก
หึ
มีหลังคาไหม
มีค้างคาวด้วย ขาลงไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ตอนขาขึ้นนี่ ขาสั่นปะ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  เมื่อย อิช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  นี่ วิวข้างในถ้ำ สวยดี เรากำลังจะเดินออก แล้วนะ ถ้ำพ่อปู่ฤาษีขี้เถ้า พ่อปู่บอกว่า ชีวิตไม่มีอะไร ชีวิตดีอ่ะแต่ว่าชอบคิดไปเอง ชอบคิดมากก็เลยทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ ถ้าไม่คิดมากให้ทำสมาธิสวดมนต์ ชีวิตก็จะดีขึ้น แต่ชีวิตก็ปกติดีอยู่แล้ว แต่ชอบคิดมากเอง ไม่ให้พ่อปู่ไม่ให้ไม่ให้คิดมาก ให้ทำบุญเยอะๆเวลาทำบุญ ไม่ให้ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเพราะเขารับไม่ได้ เพราะว่าการทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรก็คือมีสองวิธีก็คือ ทำอะไรนะพี่แซคทำสมาธิเนาะ สวดมนต์ทำทำสมาธิทำกรรมฐานส่วนการที่ทำบุญในที่ต่างๆนั้นเขาให้เรียกว่าการต่อบุญเนาะ เป็นการต่อบุญของตัวเองเพราะว่า เจ้ากรรมนายเวรเขารับไม่ได้หรอกเพราะว่าที่ข้างบนนู้นไม่มีธนาคาร พ่อปู่บอก <laughs> ก็คือถ้าเวลาทำบุญก็บอกว่าให้มา ต่อบุญตัวเองเป็นการต่อบุญตัวเองจะได้มีบุญ เยอะๆหลังเดินลงนะคะ มีสลิงด้วยเราบังสลิง อิช อิช มีพระ เต็มเลย บรรยากาศรอบๆนะ แดดร้อนนะคะแต่ก็มีลม ถือน้ำมาด้วยหนึ่งแก้ว กระหายเอาไว้แก้กระหาย อืม นะ จะถึงแล้วอีกนิดเดียว ที่บรรยากาศรอบๆถ้ำพ่อปู่ฤาษี ขี้เถ้านะคะ
โอ้
อิช
โทรบอกเลยนะ
อิช อิช อีกนิดนึง สามนาทีแล้วคลิปนี้ ลาแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ขอให้ได้บุญ ทำบุญกันเยอะๆนะคะ จะได้ได้บุญนะจ๊ะ วันนี้เอาบุญมาเผื่อนะคะ สวัสดีค่ะ